สองอย่างเลยพี่น้องนะครับ ไลฟ์แบบมุมตั้งนะครับ แล้วก็ไลฟ์แบบไลฟ์นอนนะครับ โอ้ สองอย่างไปพร้อมกันเลยนะครับ นะครับ โอ้ นะครับ มอเดลสองช่องทางเลยวันนี้นะครับ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ สองช่องทางนะครับ ทางนะครับ ทางช็อตนะครับ ทางไลฟ์แบบมุมตรงและไลฟ์แบบนอนนะครับ อ่ะ มาบอกกันเรื่องแนวทางของเฮานะครับ ก็สิมีไผแน่นะครับ ที่ให้มานะครับ คนแรกที่ให้มามื้อนี้นะครับ ก็สิมีนะครับ คนแรกเลยนะครับมื้อนี้เนาะ ก็สิมีนะครับ แม่เก๋นะครับ คนแรกเนาะ แม่เก๋ฝันว่าไปไหว้พระอยู่โบสถ์นะครับ โบสถ์ใหญ่เนาะ โบสถ์เข้าไปในหั้นมีคนจุดธูป 634 นะครับ 634 นะครับ สำหรับของแม่เก๋เนาะ 634 เลยนะครับ 634 ก็ตัด 63 34 64 เนาะ กัน 94 93 เนาะ สำหรับแม่เก๋ฝันเห็นนะครับ พระใหญ่เนาะนะครับ อันเลขธูปนะครับ เขาจุดธูปไว้นะครับ มีพระใหญ่อยู่ในหั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับนะครับ แม่เก๋นะครับ อาจารย์ชื่นฉายนะครับ ก็ให้มากันนะครับ อาจารย์ชื่นฉาย ให้วิ่ง 7 กับ 8 บนล่างนะครับ จับให้ 74 75 84 85 นะครับ 97 98 นะครับ กัน 94 95 อ้าว ตรงกับแม่เก๋ครับ 94 นะครับเนาะ สามตัวก็ให้มา 074 174 084 แล้วก็ 184 นะครับ ตามอาจารย์ชุยฉายนะครับ มีแม่เก๋ มีอาจารย์ชุยฉายนะครับ แม่เขียวน้อยนะครับ โอ้ แม่เขียวน้อยนี่ฝันดีแฮงครับ ฝันว่าอาจารย์นะครับ อาจารย์สมานมาขอแต่งงานนะครับ อายุอาจารย์สมานกะ รู้สึกว่าจะลงให้เนาะ รู้สึกว่าจะเป็นหายเนาะ คิดก่อน <laughs> นะครับ ลงไปแล้วเด้อมื้อเช้านะครับ โอ้ 49 ย่าง 50 นะครับ ตอนเสียชีวิตอาจารย์สมานเนาะ นะครับ อาจารย์สมาน 49 ย่าง 50 แม่เขียวน้อย 53 เด้อนะ มีไผเชื่ออายุแม่เขียวน้อยบ่ครับ เอฟซีไผลืมอายุแม่เขียวน้อยบ่นะครับ แม่เขียวน้อยนี่อายุ 53 นะครับ อาจารย์สมาน 49 50 เนาะ เพิ่นมักแม่เขียวน้อย ขอแม่เขียวน้อยไปแต่งงานนะครับ นะครับ ในบ้านนี่ โอ้ ฝันดีนะครับ มีดอกมะลิอยู่หน้าบ้านนะครับ เป็นดอกไม้เงินดอกไม้ทองนะครับ เด็ดเท่าใดกะบ่เบิดนะครับ เด็ดเท่าใดกะบ่เบิดนะครับ กะถือว่าฝันดีเนาะนะครับ บ้านเลขที่ในฝันนะครับ ก็เป็นบ้านเลขที่ 925 นะครับ 925 นะครับ ผมเลยตัดให้ 92 25 95 นะครับ แล้วก็ 62 65 นะ เป็นตัวกันเนาะ บ้านเลขที่จริงๆ เพิ่นคือบ้านเลขที่ 9 นะครับ 9 บ้านเลขที่ 9/1 นะครับ หมอรวยก็เลือกเป็น 0901 เนาะนะครับ กลับหัวให้พร้อมเป็น 06 พร้อมนะครับ พี่น้องเอฟซีเนาะ นะครับ มีไผมักนำแม่เขียวน้อยป่ะครับ 25 52 นะครับ อ้าว นะครับ 5225 นะครับ อ้าว หวยสิออกกันตัวนี้พี่น้อง <laughs> เอาลุ้นหวยไปนำกันครับ หมอรวยก็ถ้าไปสู่เรื่องเลขสิออกเนาะ เลขสิออกแล้ว ไปนวดครับ มื้อนี้เลยบ่ได้มาไลฟ์ตะเว็นเนาะนะครับ แต่ก็ว่าก็ เอา บ่เป็นหยังครับ มาพบปะพี่น้องนะครับ ปกติหมอรวยก็บ่ค่อยไลฟ์ปานใดช่วงเวลานี้เนาะ เพราะว่าหยังว่าติ ไลฟ์นำไลฟ์บ่เข้าไลฟ์ได้ก็เลย เอ้า เว้นไว้ก่อนช่วงนี้นะครับ ว่าซั่นนะ ถามว่าไลฟ์สดเท่าใดตอนหวยออกเลยนะครับ โชคหมานนำกันครับ มื้อนี้ใครจะโชค ใครจะมีชัยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปทางช่องหมอรวยช่วยได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้ครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อนะครับ โชคๆ หมานๆ ครับ ฮอดหลักได้แล้วครับ
เป็นครั้งที่ 5
โอ้ ครั้งที่ 5 แล้วครับ ครั้งที่ 5 เรียบร้อยนะครับ ลูกที่ 5 นะครับ ลูกที่ 5 อ่ะ มื้อนี้อาจารย์ท่านใดจะปังครับมื้อนี้นะครับ ทางช่องเฮานะครับ
หน่วยบานหมายเลขเสี่ยงประจำหลักครั้งที่ 5 ได้แก่หมายเลข 3 ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วยตุ้มหมายเลข 3 พร้อมด้วยคณะกรรมการ ออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่ 5
ครั้งที่ 5 เด้อนะครับ
เงื่อนไขในการรับเอาเงินรางวัล
ปากกาหมอรวยกับเบิด มานายปากกาเนาะ
รางวัลต้องอยู่ในสภาพปกติ บ่มีฮอยเล็บขีดขาดเปื้อน บ่ปลอมแปลงตัวเลขใดๆ ท่านจึงสามารถแลกรับเอาเงินรางวัลได้ในระยะ 10 วัน นับตั้งแต่มื้อออกเลขรางวัลเป็นต้นไป ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงาน
ลูกสุดท้ายแล้วครับ ลูกสุดท้าย เฮไปนำกันครับ ลูกสุดท้ายนะครับ
อยู่ที่ตำแหน่ง
ลูกสุดท้ายเฮไปด้วยกันนะครับ ว่าใครจะมีโชคนะครับ
และต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการเสี่ยงหน่วยบานหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่ 6 ขอเรียนเชิญ
อ่ะ นะครับ ที่ 6 แล้วครับ ที่ 6 แล้ว
ขอขอบใจทำไร คณะกรรมการ
อ่ะ ทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ ลุ้นหวยกันครับ ลุ้นหวยนะครับ ลุ้นหวยเพื่อนบ้านนะครับ
ได้แก่หมายเลข 6 ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่หน่วย
เลขจะออกแล้วพี่น้องนะครับ
พร้อมด้วยคณะกรรมการ ออกมาประจำที่อยู่อุปกรณ์
ลุ้นเลขจะออกแล้วนะครับ นะครับ เลขจะออกแล้วนะครับ
ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะ
ครับ สวัสดีครับผม
ได้ย่อคันยกเพื่อเสี่ยงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บ่อนรองรับทางด้านนอกเป็นครั้งสุดท้าย ขอเรียนเชิญ
มาครั้งสุดท้ายแล้วครับ เฮไปนำกันนะครับมื้อนี้นะครับ
ขอขอบใจนำ
ลุ้นไปด้วยกัน เฮไปด้วยกันครับ
ออกเลขรางวัล จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บ่อนรองรับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย
หลักหน่วยแล้วครับ หลักหน่วยครับ
ขณะนี้หน่วยบานทั้งหกหน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้อยู่ບ່ອນຮອງຮັບ ตามตำแหน่งที่จกเสี่ยงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบาน และทำการไขหน่วยบาน
อ้าว จะไขรางวัลแล้วนะครับ
อย่างเป็นทางการ
อ่ะ จะไขรางวัลแล้วครับ อ่ะ มื้อนี้เอฟซีเฮาจะรวยยกช่องบ่ครับ ก็ลองเบิ่งนำกันเนาะ นะครับ อ่ะ ลองเบิ่งนำกันครับ
ในเวลานี้ พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ 22 ออกครั้งวันที่ 20 เดือนกุมภา ปี 2026 รางวัลเลขหกโต เลขที่ออกได้
แก่นะครับ อ้าว ลุ้นไปนำกันครับ
หมายเลข
2 4
1 9 5 5
อ้าว 99 ครับ เอ้ย นางคำพาครับ เอา 55 ก็มาครับ 55 นะครับ
เลข
19 ครับ นางคำพานะครับ หมอรวยบอกแล้วว่า
9 5
นะครับ
4 1 9
ของนางคำพาครับ หมอรวยบอกแล้วว่ามันสิมา 19 นะครับ
1955
เพราะว่า
1955
ให้เพิ่นเลียดอาตมได้บ่มัก 19 ก็อายุเพิ่นครับ
955
วันนี้มา 19 อีหลีนะครับ
เลขสองตัวได้แก่
โอ้ เลขเบิ้ลมาอีหลีครับ
5
อาจารย์สมัยเบิ้ล 66 ออก 55 โอ้ยนะ เอานะครับ ผู้ใด 19 นะครับ คงสิมีโชคกัน ทางช่องเฮานะ ผู้ใดให้ 19 แน่ครับ แม่เลขกันแม่เขียวน้อยเขาครับ แม่เขียวน้อย แม่เขียวน้อย 19 นะครับ เอาแม่พรนะครับ แม่พร แม่พรน้องแอนไม่เข้านะครับ อาจารย์สมหมายวิ่ง 9 มาอีกแล้วครับ วิ่ง 9 นะครับ ครับ ขออนุญาตเด้อแม่เขียวน้อย รับบ่ได้นะครับ ไลฟ์สดทั้งสองเครื่องเลย <laughs> นะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะแม่เขียวน้อยเนาะ นะครับ 19 เข้าเต็มๆ ครับแม่เขียวน้อยนะครับ ขออนุญาตเด้อแม่เขียวน้อย รับบ่ได้นะครับ ช่วงนี้ไลฟ์สดสองจอเลย <laughs> นะครับ ทั้งคลิปสั้นทั้งคลิปยาวนะครับ เอาแม่เขียวน้อยเข้าเต็มๆ เลยนะครับ แม่เขียวน้อยอย่าโกรธนะครับ พอดีไอ้หมอรวยเปิดสองช่องทางเลยนะครับ เปิดสองเครื่องเลยนะครับ เลขเข้า 19 เข้าเต็มๆ ครับ แม่เขียวน้อยนะครับ ก็มีเพื่อเขาแนวทวนกันไปต่อครับ ใจเย็นเด้อนะครับ แม่ไพไม่เข้านะครับ เลขปู่บ่เข้าเนาะนะครับ นะครับ แล้วก็มีนะครับ ผู้เข้าเต็มๆ นะครับ สิมีนาคพากับแม่เขียวน้อยนะครับ อ้าว แม่หลุยเข้าพร้อมครับมื้อนี้ ฝันก่อนวันพระนะครับ ฝันกบตัวเดียวครับ 19 นะครับ แม่หลุยนะครับ แม่หลุย 19 ตัวเดียวนะครับ 19 ตัวเดียวแม่หลุยนะครับ แม่หลุยเข้าครับ เอ้ย จับกบตัวเดียวครับ เอามาในบ้านนะครับ บ้านเลขที่ 160 นะครับ กัน 19 แล้ว เข้า 19 นะครับ แม่หลุยเข้านะครับ ออกไล่ออกนะครับ เลขออก เลขออกนะครับ คือ เดี๋ยวมาเลยแป๊บนึงเลยพี่น้องนะครับ ออก 241955 ครับ ออก 19 กับ 55 นะครับ 19 กับ 55 ครับ เพื่อนบ้านนะครับ 19 55 นะครับ เอาลุ้นกันครับ 19 55 นะครับ 19 55 กลับหัวกันหน่อย ขอโทษขออภัยครับผมนะครับ เต็มๆ เลยสำหรับแม่เขียวน้อยเนาะ แม่เขียวน้อย แม่หลุยเข้าพร้อมนะครับ แม่หลุยกับเข้า โอ้ นะครับ มื้อนี้น่าจะเข้าหลายคนเฮาอยู่ สำหรับเลข 19 นะครับ เต็มๆ เลยนะครับ เลข 19 นะครับ แม่หลุยเข้าแล้วนะครับ 19 นะครับ แล้วก็มีแม่เขียวน้อยนะครับ บ้านเลขที่ 9/1 นะครับ หมอรวยว่าแล้วสิมาออกเลขบ้านนะครับ 19/1 นะครับ เลขแม่เขียวน้อยเข้าเต็มๆ นะครับ 19/1 นะครับ เอฟซี ไว้โชคดีเลขบ้านบ่ครับ เลขบ้านนะครับ เลขบ้าน หมอรวยบอกแล้ว เลขแม่เขียวน้อยมักออกเป็นปริศนานะครับ ออกเลขบ้านอีหลีนะครับ 19/1 <laughs> ปังๆ ครับ ไผเอามา ไผได้เอามาเด้อ <laughs> นะครับ อ้าว ไผโชคดีนะครับ หมานๆ นำกันนะ นะครับ มื้อนี้ <laughs> เอานะครับ ผู้ใดหมานมาแบ่งหมอรวยใส่เด้อนะครับ ผู้ใดหมานเนาะนะครับ แล้วก็มีนะครับ ของพระเอกนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อนะครับ มีอาจารย์สมัย โอ้ย ไม่สบายไปก่อนเนาะนะครับ ก็สิมีแม่เขียวน้อยนะครับ แม่ลุยบ่นะครับ แม่เขียวน้อย แม่ลุยนะครับ ที่เข้าเนาะ ก็แม่เขียวน้อยนะครับ ไม่หลีนะครับ สำหรับเลขบ้านเพิ่นนะครับ ฝันว่าบ้านครูสมานเป็นงาน หมอรวยก็บอกเอฟซีอยู่ว่าเลขแม่เขียวเด้ บ่มักจะออกเลขตัวเลขปานใดนะครับ โดนๆ ออกทีหนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นปริศนานะครับ งวดนี้ ดอกมะลิ ดอกไม้เงิน ดอกไม้ทองนะครับ ออกอยู่หน้าบ้านนะครับ บ้านเลขที่ 91 นะครับ บ้านเลขที่ 9/1 นะครับ ก็เริ่มเป็น 91 60 นะครับ อ้าว เต็มๆ พี่น้อง แม่เขียวน้อยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ แม่เขียวน้อยเฮา นะครับ แล้วก็มีนะครับ แม่หลุยเนาะ แม่หลุยกับเขานะครับ แม่หลุยเฮา ฝันแรกกบตัวหนึ่งนะครับ มาอยู่บ้านนะครับ 9119 นะครับ ออกเต็มๆ แม่หลุยแม่เขียวน้อยนะครับ หน้าคำพาพร้อมเนาะ อุ้ย หน้าคำพาคนรอถึงคักเลยวะ เอาหน้าคำพา 1991 ครับ เอ้ย นะครับ มาอีหลีนะครับ สามวงนะครับ วงบ้านเลขที่ พ.ศ. เกิดเพิ่น หมอรวยวง 19 นะครับ นะครับ หน้าคำพาเต็มๆ นะครับ นะครับ มีผู้ใดได้นำหน้าคำพาป่ะครับ หน้าคำพา แม่เขียวน้อย แม่หลุยนะครับ มื้อนี้ดาวดัง เฮาเข้าถึงสามท่านเลยนะครับ สำหรับดาวดังทางเฮาเนาะ อ้าว ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอฟซี เขามาติดตามรับชมเนาะ โอ้ย นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวทางไอ้นะครับ เอฟซีทางช่องเขากะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามทางช่องหมอรวยเด้อนะครับ มื้อนี้ ถอยมาเพิ่นน่ะ เฮ้ย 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 เข้าบ้านไปยังนะ เอาไหม เอา หมาน้อยเข้าบ้านแล้วพี่น้องให้นะครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ มื้อนี้นะครับ ก็ถือว่าพาเอฟซีโชคหมานนะครับ ว่าแม่เขียวน้อยฝันดีอีหลีนะครับ เพิ่นแม่เขียวน้อยนี่ฝันว่าครูสมานมาขอแต่งงานนะครับ อาจารย์สมัยวิ่งเข้าเก้าอีกแล้วครับ อาจารย์สมัยนะครับ แม่นคือเก่า เลขวิ่งเข้าอีกแล้วนะครับ จับมือฮ้องโอกโอกอีกแล้วนะครับ สำหรับงวดนี้ อาจารย์สมหมายนะครับ เข้าเลขวิ่งนะครับงวดนี้ บ่ทำให้ผิดหวังนะครับ อาจารย์สมหมายนะครับ มีนางคำพา 19 นะครับ แม่หลุย 91 นะครับ แม่เขียวน้อยบ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่ 9/1 นะครับ ก็ 91 อีหลีเนาะนะครับ สามนะครับ ผู้ใดมักก็คงจะได้ยินนำเช้า หมอรวยย้ำไว้ได้ว่าเลขฝันแม่เขียวนี่ ช่วงนี้บ่ค่อยเข้าตัวเลขนะครับ มักได้ตีเอาจักหน่อยนะครับ ก็ไปออกเลขตีอีหลีนะครับ ออกเลขบ้านเพิ่น 91 นะครับ หมอรวยถูกอยู่เด้อนะครับ ถูก 10 บาท <laughs> หมอรวยถูก 10 บาทครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ บ่ถูกหลายดอกนะครับ นะครับ เพื่อโชคหมานเนาะนะครับ นะครับ เพื่อหมาน อย่าแบ่งปันน้ำใจนะคำพานะครับ แบ่งปันแม่เขียวน้อย แม่หลุยก็ติดต่อหมอรวยมาเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมครับ นะครับ หลานสาวก็โทรมาเนาะนะครับ ออกอะไรครับหมอรวยนะครับ หวยออกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินก่อนนะครับ หมอรวยกลับเลขไว้ 2455 นะครับ ขออนุญาตโชว์กลับเลขกันนะครับ นะครับ เลขออกนะครับ 241955 นะครับ 241955 นะครับ 241955 เด้อนะ สำหรับเลขออกมื้อนี้นะครับ 241955 นะครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาวันนี้นะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ ออกเลขนะครับ ออกแฟนแม่เก๋นะครับ นางคำพา ออกถูกจ้า นางคำพาออกอีหลีครับ เพราะว่านางคำพานี่เพิ่นเลือดเต็มตัวเพิ่นเนาะนะครับ มันเคยออก พ.ศ. หมดเลยก็บอกอยู่ว่า เลขมันเคยออก พ.ศ. เด้อนะครับ ของนางคำพานะครับ เต็มๆ เลยนะครับ อาจารย์สมัยก็วิ่งเข้า 9 นะครับ เข้า 9 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์นะครับ ผู้ใดเข้าแน่เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆ เอฟซีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทางช่องหมอรวยช่วยได้นะครับ พารวยเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อนะครับ โอ้ งวดนี้ดาวดังเขาเข้าเบิดนะครับ งวดนี้นะครับ มีทั้งแม่เขียวน้อยนะครับ มีทั้งนางคำพานะครับ มีทั้งแม่หลุยเนาะ งวดนี้สวยงามนะครับ นะครับ โอ้ นางคำพาตัวแดงสีแดงครับ เบิ่งครับ สส 2519 นะครับ หมอรวยว่าให้นางคำพาฝันตัวสีแดงเนี่ย แต่เก่าบ่อายุกับ พ.ศ. แต่ว่าส่วนใหญ่มักจะออกอายุ ออก พ.ศ. นะครับ หมอรวยวง 19 เลยตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าปังเลยครับ สำหรับนางคำพานะครับ เข้าอีกแล้วนะครับ นางคำพาคนฝันแม่นพระเอกช่องของเฮานะ ไอ้คนผู้ฮ้ายแล้วเข้าอีกแล้วนะครับ <laughs> ไอ้คนผู้ฮ้ายเฮานี่เนาะ นะครับ อ่ะนะครับ แม่หลุยเข้ากันครับมื้อนี้นะครับ แม่หลุยเข้าคือกันเด้อนะครับ แม่หลุยนะครับ แม่หลุยกับเข้านะครับ 9519 นะครับ อ้าว นะครับ บ้านเลขที่นะครับ มาออกฝันแรกเนาะ ฝันว่าจับกบเข้าบ้านนะครับ ตัวหนึ่งเนาะ ครับ ของแม่เขียวน้อยเนาะ ของแม่เขียวน้อยเข้าคือกันครับ บ้านเลขที่ โอ้ย เนาะ บ้านเลขที่นะครับ จังๆ เลยนะครับ มีแต่ดอกบัวนะครับ หนึ่งครับ 09 นะครับ ทับ 1 เนาะ บ้านเลขที่ 9 ก็คือพี่น้อง ทับ 1 นะครับ ออก 91 เต็มๆ นะครับ สำหรับแม่เขียวน้อยนะครับ วันนี้ เอานะครับ จัดไปครับ เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องหมอรวยนะครับ ฝากติดตามนะครับ ก็สิหาเพื่อนบ้านฝั่งลาวนะครับ เลขไทยมาแปลงมาปั่นมาต้อนคือเก่านะครับ นะครับ แม่เขียวน้อยไปไหนเนาะ แม่เขียวน้อยจักบาทนะ แม่เขียวน้อยนั่นนะครับ <laughs> แม่เขียวน้อยนะครับ เดี๋ยวไล่สองเครื่องนะน้อยๆ นะครับ บ่มีมือรับโทรศัพท์เลยเนาะ นะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ ที่ติดตามรับชมทางช่องเฮานะครับ ถึงสองช่องทางนะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ติดตามทางช็อตนะครับ ทางคลิปไลฟ์ตั้งเนาะ แล้วก็ผู้ติดตามทางไลฟ์สดไลฟ์นอนนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ ที่ติดตามทั้งสองช่องทางเลยนะครับ ทั้งติดตามแบบไลฟ์สดแบบไลฟ์นอนนะครับ แล้วติดตามสดแบบไลฟ์ตั้งแบบช็อตนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ กดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮาเด้อนะครับ เลขออกวันนี้ก็มันหมานกันนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ เอา ผู้ใดโชคดีนะครับ ก็ติดต่อหมอรวยมาได้เด้อนะครับ อยากสนับสนุนอาจารย์ท่านใดนะครับ เบอร์โทรนะครับ ก็ 061 673 7278 นะครับ 061 673 7278 นะครับ เป็นเบอร์โทรของหมอรวยนะครับ ไลน์ไอดีก็ 5171555 นะครับ สามารถสนับสนุนได้นะครับ ชอบอาจารย์ท่านใด อยากให้กำลังใจอาจารย์ท่านใดนะครับ ติดต่อหมอรวยมาเด้อนะครับ ฝาก ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ เอานะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ กะสิขอลงไลฟ์เนาะนะครับ พี่น้องเอฟซีก็ติดตามดีอยู่ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่ให้กำลังใจ มื้อตามต่อ สำหรับแม่เขียวน้อยนะครับ แม่หลุยเนาะนะครับ แม่เจเนาะ นางคำภาว่าซั่นนะครับเนาะ เอาละ เราขอลงจากทางคลิปไลฟ์ตั้งก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม